ถ้าผู้ชายแพศยาเนี่ย มันน่าที่จะเป็นยังไง ในชีวิตจริงนะไม่ใช่ในละครนะ
อืมอืม
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเอาเอาจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะฮะ ชายแพศยาในชีวิตจริงเนี่ย จะไม่ได้มาในรูปลักษณ์ของแบบหนุ่มเพลย์บอยแบบแต่งตัวฟิวเฟี้ยว แบบ เพลย์บอยจ๋าพวกเนี้ย
อืม
บางทีจะเบาจริงๆแล้วเบาจริงๆแล้วชายแพศยาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ในชีวิตที่ผมเคยเจอนะฮะมักจะมาในรูปแบบที่กริปมาก หล่อสุขุม
อ่า
ดูไม่ออกอะครับ
อืมอืมอืม
สาวๆก็จะดูไม่ออก
อ่า
ผู้ชายถ้าจะรู้ก็จะรู้กันเองอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นอะไรที่ดูไม่ออกมาในรูปแบบที่แบบน่าเข้าหาที่สุด
ครับ
อ่
อ่า
อาจจะ
า
ดูกับบางคนเป็นคนเรียบร้อยซะด้วยซ้ำนะดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย
ทำไมพูดไปพูดมาเหมือนเราเหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนคือไม่เหมือนนะ
อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่เหมือนฮะ
อ๋อ
กำลังอธิบายทั่วๆไป
คือว่า
เอาคุณต้องช่วยผมแล้ว
เออ
คุณต้องแก้ให้ผมแล้ว
เขามาจะแบบว่าค่อนข้างเนียนนะครับ
อ่า
อือฮึ
เนียนดูเป็นคนดีแล้วก็
อ่า
อ่า
เราจะไม่รู้เลยว่าลึกๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นคนแบบไหนในละครเนี่ยมีครบทุกรูปแบบเลย
จริงๆมีให้เห็นนะ ครบทุกรูปแบบของชายแพศยา
ใช่ครับ
เราอยากจะเห็นเนาะว่าเอ่อการใช้เสน่ห์หรือว่ามารยาชาย
ครับ
ในละครเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงได้หรือไม่ยังไง เราอยากจะจำลองสถานการณ์หน่อยหนึ่งได้ไหม
ว้า
อืม
ให้สองคนนี้ ลองใช้มารยาชาย
ใส่กันเองเหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่เอายังยังยัง
ไม่ใช่
โทษนะเขามองข้ามผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในรายการไปเลย
เปล่าครับเพราะอาพิธวัฒน์มองมาฝั่งนี้ไงก็เลยแบบ
ก็คือผมกับพี่มาสุจะชอบเล่นอะไรแบบนี้
เขาเลือกที่จะใส่กันเองเลยค่ะ
Action
อ่ะตาม character นะครับ character นะครับผม พี่แพท ผมอยากจะบอกให้พี่รู้เอาไว้นะ ว่าถ้าวันไหนที่พี่รู้สึกเหนื่อยท้อหรือไม่มีใครเนี่ย ผมอยากให้พี่คิดถึงผมเป็นคนแรก เพราะว่า ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วถ้าวันไหนที่ พี่อยากออกไปเที่ยวรู้สึกเหงาหรืออยากออกไปช้อปปิ้ง พี่บอกผมได้เลย ผมพร้อม แต่ที่พูดมาเนี่ย มันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ แค่อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่า เพื่อพี่ ผมทำได้เสมอ เกย
โอ้
โอ้ยทำไมมันตื่นเต้นจัง
โอ้ โอ้ยเกือบเขียนเป็นกลอนแล้ว เกือบมาเป็นกลอนแล้ว
ประมาณนี้ครับ
โอ้
เออ
ครับ
ย
เอาไอซ์กลับมานั่ง
ครับพี่
โหเกือบโอนเงินในบัญชีแล้วว่ะ
เกือบ เกือบโอนแล้ว
เจ๊เกือบโอนให้หนูแล้วลูก
เออ เอาละครับมาดูมารยา
โอ้โห
ของของมาสุนะฮะ
สดจริงครับเนี่ย
แพศยาที่สุดแล้วคนนี้
อ๋อโอ้โหโอ้โหคาดหวังด้วยว่าอยากที่สุด
เชิญยืนยืนเลยอ่ะ
เอาแบบเป็น ธรรมชาติที่สุดแล้วกัน
ธรรมชาติที่สุดครับ
แต่จะพยายามเต็มที่
โอเคนะฮะพร้อมนะฮะ
โอเคครับ
Action
โทษนะครับมีคนนั่งไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะเชิญค่ะ
พอดี สั่งกาแฟไว้แล้วก็รอเหมือนกันครับ
มาเชิญเลยค่ะ
พี่แพท พี่แพทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมดูละครช่องสามอยู่ครับ
เฮ้ยจริงเปล่าเรื่องอะไร
หมอหลวงครับที่ออนอยู่
เอ้ ยของจริงอันนี้ของจริง
พี่แพทตัวจริงสวยกว่า ในจอเยอะเลยครับแบบมากๆครับถ้าเกิดขอเซลฟี่กับพี่แพทได้ไหมครับ
ได้ค่ะมามานี่มานี่มา พี่ว่านะเดี๋ยวพี่ถ่ายของพี่ดีกว่า
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวพี่ส่งให้ โอเค
โอเคครับครับ
เดี๋ยวพี่เข้าเหมยตูเสร็จเดี๋ยวพี่ส่งให้แป๊บนึง
ครับ
แต่กล้องพี่ยังไม่ค่อยดีเลยกล้องแตกว่าจะไปซื้อใหม่
โอ้โหครับ
เออเรามีร้านรู้จักไหม
แต่ผมพาไปได้ครับจริงๆว่างอยู่
หรอเออเออพี่อยากไปซื้อใหม่ตายบัตรเครดิตโดนตัด
อ้าว
งง
จริงๆผมผมได้ครับเพราะว่า
มีหรอ
มีมีครับเอาไปได้เลยครับ
เอ้ยแต่จริงๆอ่ะคือปกติพี่ไม่ช็อตขนาดนี้นะพี่บอกก่อน
<laughs> ครับ
จริงๆพี่ไม่ได้เป็นคนไม่มีนะพี่พูดเลย
โอ้โห พอมีไหมครับพอ
พี่มีทุกอย่าง
โอ้โห
เออพี่แบบพี่มีทุกอย่างติดตรง
ตรงไหนครับ
แม่ ธนาคารนะสิ
อ่าสิครับผมพาไปครับ
โอ้ยอย่างนี้เราคุยกันได้ยาวเลย
ได้เลย
คัด
โอ้โหยาวเลย
ยาวเลย
ใคร
แม่
ใครจีบใครเนี่ย
ใครแพศยาใครนะ
ใครแพ้จะยากกว่า
ว้าย
อะไรเนี่ย
ใครแพศยากว่าครับ
เฮ้ยผิดแผนว่ะพี่
ใครแพ้จะยา นี่แหละก็คือเรื่องของมารยาชายไม่ว่ามารยาชายหรือมารยาหญิงก็ตามของแพทนี่น่าจะเป็นมารยาหญิงมากกว่าตะกี้เนี่ย
น่ากลัวไหมเจออ่ะ
น่ากลัวมากเราต้องต้องระมัดระวังนะฮะ
ใช่
และในชีวิตจริงเคยโดนผู้หญิงหลอกไหมอะ ไอซ์
จริงๆไม่เคยโดนครับแต่ว่าจะมีเข้าหาในรูปแบบหลายรูปแบบครับคือผมรู้แล้วว่าเขามองเราแล้วเขาจะมาในรูปแบบแบบหลายรูปแบบเลยครับ
อืม
เข้ามาแบบค่อยๆติดต่อดีลพยายามหรือว่า อยากจะคุยกับเราให้ได้อะครับคือตอนนั้นผมก็
อืม
คือผมรู้อยู่แล้วนะว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
อ่
เอ้ย
อ
า
เอ้ยโอ้โห
ืม
พอกลับบ้านไปเขาก็ข้อความมาอะไรเงี้ยฮะ
แบบว่าดี
อืม
เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่าครับผมก็ พยายามจบบทสนทนาด้วยการที่แบบว่ามีแฟนอยู่แล้วนี่
อ๋
อ่า
นะ
อ
จบ
เอามาสุล่ะเคยเจอไหม
เคยเจอครับเคยเจอแต่ว่าแทบจะเล่าไม่ถูกเลยเล่าเรื่องไหนดีอะไรครับเพราะอย่างอย่างเมื่อก่อนเนี้ยตอนตอนที่ผมแบบว่าสมัยเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมก็เที่ยวเต็มที่ครับก็แบบว่าตามภาษาเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยก็ได้เจอหลายๆรูปแบบ
อ่า
อะไร
มาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า <coughs> ยุคสมัยเนี้ยครับ ไอการคอนแทคกันน่ะ การอะไรมันง่ายมาก
มันง่ายมากมันเร็วมาก
มันง่ายมากครับ
แบบที่ตะกี้เนี่ยเนาะ
เนอะ
เรื่องแบบนี้มันเลยยิ่งผมว่ามันเกิดขึ้นง่ายกว่า
อืม
มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
เนอะ
ทำการบ้านหนักไหมมาสุเนี่ยก่อนก่อนที่จะเล่นเรื่องเนี้ย
จริงๆหนักมากครับผมว่าบทแบบนี้ครับถ้าเทียบกับละครที่ผมเคยเล่นมานะครับบทที่ออกไปในทางนี้ครับ ผมผมพูดอย่างนี้เลยครับว่า มันเหมือนเล่นสองเรื่องฮะเหมือนความเหนื่อยในการทำการบ้านความอะไรเงี้ยพี่แพทจะเข้าใจใช่ไหมครับว่า
อืม อืม
บทที่มันต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้อะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของผมเองนะครับมันเหนื่อยกว่าสองเท่าครับมันใช้การทำการบ้านมากกว่าสองเท่าตอนเล่นก็ใช้พลังงานมากกว่าแทบจะสองเท่าเลยครับแล้วตัวละครลักษณะแบบนี้มักจะมีบทพูดที่เยอะเพราะเราต้องใช้คำ
อืม
อ๋อ
พูดในการหว่านล้อม
นี่เลยแบบตะ
สมมติความต้องการภายในประโยคแรกเป็นสิ่งหนึ่งขึ้นประโยคที่สองเนี่ยเราอ้อมไปอีกเรื่องหนึ่งละประโยคที่สามเนี่ยวนกลับมา ความต้องการหนึ่งอีกประโยคที่สี่เนี่ยไปอีกเรื่องหนึ่งละมันมันยากครับมันยาก
อ่ะ
ก็แบบตะกี้นี่เลย
ครับ
แบบตะกี้นี่เลย
ไหนขอดูอันนั้นคือ อันนี้คืออะไรพี่มาสุอันนี้
อ๋อ นี่คุณผมมี
อ่า <laughs>
นี่คือเขาทำการบ้านนะ
ผมมีการบ้านมาเป็นไง่ล่ะ
นี ไม่ใช่ธรรมดา
อันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้คือมันจริงๆก็ทำจริงๆก็ทำเกือบทุกเรื่องเลยครับที่เวลาเวลาทำบางทีเวลาอ่านบทนะครับถูกก็อ่านบทก็จะมีทัชชา character อะไรประมาณนี้แต่ว่าเราบทมันให้มาเท่านั้นฮะ เขาอาจจะยังไม่ได้จริงๆเขาก็เล่าครับเล่าปูมหลังแต่ว่าบางทีเราต้องการปูมหลังที่มันลึกมากๆอะครับ ในคลาสในคลาสที่เราทำเวิร์กช็อปกันตั้งแต่ตอนตอนไอไอซึ่งไอก็ทำมาแต่เขาอาจจะไม่ได้พกมาแบบผม <laughs> ผมก็ต้องไปทำมาว่าทัชชาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเห็นอะไรบ้าง บ้านเป็นยังไงห้องนอนเป็นยังไง ห้องครัวเป็นไงแม่หน้าตาเป็นไงพ่อหน้าตาเป็นยังไงเรียนที่ไหนมาเจออะไรมาบ้างคือเขียนขึ้นมาเองครับบางเรื่อง
อ๋อเราไปวิวิเคราะห์เอง
วิเคราะห์ขึ้นมาเองครับอาจจะอาจจะเพิ่มเข้าไปจากในบทแต่ว่ามันเพื่อเพื่อภาพของตัวละครที่มันชัดขึ้นเราจะได้กระโดดเข้าไปเป็นเขาได้ง่ายขึ้นครับ
จาก อ่าสุดยอดสุด
ใช่ครับ
สร้าง
ครับผม
ยอด
character ให้แน่นขึ้น
เอองี้
ใช่ครับใช่ครับช่วยช่วยได้มากครับเวลาแบบถ่ายละครสองเรื่องพร้อมกันแล้วต้องสวิตช์นะครับพอเวลาอ่านนะครับมันสวิตช์กลับมาเป็นตัวนี้ได้ได้ง่ายครับ
เป็นตัวนั้นเลย
ช่วยได้เยอะครับ
อืม
เออ
ซึ่งซึ่งไอก็คงได้เรียนแล้วก็ได้ทำการบ้านตัวละครตัวเองเหมือน
ครับ ไอ้ทำเหมือนกันไอ้ทำ
ครับ
กัน
เหมือนกันครับ
ตอนเวิร์กช็อปเราก็มีการคุยกันครับเรื่องแบบ เอ่อ background story ของตัวละครถ้าเรา background story แน่นเนี่ยการเป็นตัวละครนั้นก็จะแน่นขึ้นโดยที่ยิ่งเข้าเป็นตัวละครได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งได้เปรียบ
อืม อ
แล้ว
ใช่
ืม
ก็ทำให้การถ่ายเนี่ยมันสนุก
สรุปแล้ว
ค่ะ
ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น
ครับ
เราจะใช้ในความรู้สึกของไอซ์กับมาสุเราจะใช้คำว่าแพศยา แรดร่านกับผู้ชาย
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
นี่
ได้เลยเต็มๆครับ
อืม
จริงๆแล้วจริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องแยกเลยครับว่าว่าคำนี้จะใช้กับใช้โดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายจริงๆมันคือคำที่ใช้ระบุ
อืม
อืม
ได้เลยฮะ
อืม
นิสัย
ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆก็ตาม
ใช่ อืม
ในยุคปัจจุบัน
ผมว่าละครเรื่องเนี่ยพอเราได้ดูแล้วเนี่ยเราจะ ไม่ได้ระบุแค่ว่าผู้หญิง อย่างเดียวผู้ชายก็สามารถเป็นได้แ
อื
อืม
ล้วมันจะเกิดความแบบว่าความแฟร์เกิดขึ้น
ม
อืม
ที่ไม่ใช่แบบว่าเออาก็ด่าผู้หญิงแบบ
อ่า
ใช่
นี้
อืม
<coughs> ผู้ชายก็เป็นยิ่งกว่าอีกอืม
ใช่ นี่นี่
เราลองมาดูเรื่องนี้ฮะจะได้เห็นมุมอื่นที่แท้จริงที่ลึกลงไปอีกฮะ
ใช่ ลองดูนะฮะติดตามละครเรื่องนี้นะครับเอ่อเอาขายละครหน่อยนึง
ครับ
ดูได้วันไหนคะ
วันไหนครับ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับทาง
ใน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่องสาม
ช่องสามนะครับสองทุ่มครึ่งใช่ครับ
อย่าลืมดูนะฮะสนุก และเรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ
แล้วก็เดินเรื่องฉับไวแน่นอนฮะแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ครับ
อ่า
มันทุกตอนฮะ
คือมีผู้ชายทั้งห้าคนแต่บอกเลยว่าความแพศยานี้จะไม่ทับลายกัน
อ่า
นี่
วันนี้ขอบคุณครับมาสุครับไอซ์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แพทครับขอบคุณครับ
ไปพบกับล้วงเรื่องเล่าครับเชิญครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ